สวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม World of Warships Blitz อีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเรือลำใหม่นะครับ ที่จะเข้าเร็วๆนี้นะครับ ก็คืออยู่กับลำนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือเป็น Black Yamato นะครับ ก็คือเป็น Yamato เวอร์ชันสีดำนั่นเอง ก็จริงๆแล้วหลายๆอย่างก็จะมีต่างนะครับลำเนี้ยจะต่างกับตัว Yamato เลยแล้วเดี๋ยวจะมีอย่างหนึ่งให้ดูนะเป็นจุดชูโรงระบบรูปแบบใหม่ในตัวเกมของ World of Warships Blitz นะครับ ซึ่งตอนนี้จะมีเฉพาะลำนี้เท่านั้นนะครับ ที่มีในส่วนส่วนนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ไปดูในส่วนของข้อมูลของ Yamato เอ้ย Black Yamato กันนะครับ Black Yamato เดี๋ยวผมจะเทียบในส่วนของ Yamato กับ Black Yamato ก่อนนะครับ ว่ามันต่างกันประมาณไหนนะ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเลยคือหนึ่งนะครับ สกิล สกิลของเรือนะครับ สกิลของเรือเนี่ยจะต่างกับตัว อ่า ยามาโตะตัวต้นฉบับพอสมควรนะครับ สกิลแรกเลยนะครับที่ต่างคือ Black Yamato จะใช้สกิลลดเวลาโหลดปืนหลักขั้นหนึ่ง สองอันนะครับ กับสกิลใหม่นะครับ สกิลใหม่อ่าเป็นสกิลที่ใหม่มากในใน World of Warships Blitz นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วสกิลนี้มีนานแล้วในเวอร์ชัน พี ซี นะครับ ก็คือการเพิ่มระยะยิงของเครื่องบินไม่ใช่ของเครื่องบินพูดผิดของเรือนะครับ โดยโดยเครื่องบินเพิ่มระยะยิงนั่นเองนะครับ ก็คือสกิลก็คือตามนี้เลยนะครับ ก็คือตัวเรือจะปล่อยเครื่องบินเพิ่มระยะยิงนะครับ ไปเอ่อมันจะทำให้ระยะยิงเครื่องบินเพิ่มไม่ใช่เครื่องบินพูดผิด <laughs> ระยะยิงตัวปืนหลักเพิ่มไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณพอกดใช้สกิลไปแล้วเนี่ย จะยิงได้ประมาณสอง สองชุดนะครับ จะได้พอดีนะครับ อืม ประมาณนี้เลย ซึ่งวิว รูปแบบวิวเวลากด อ่า เครื่องบินเพิ่มระยะยิงนะครับ เดี๋ยวไปดูเอาในตัวเกมนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับ gameplay ลำนี้นะครับ และก็อีกอย่างคือตัวเครื่องบินประเภทนี้นะครับ ไม่สามารถเอาไป อ่า บิน dogfight กับตัว fighter ได้นะ อ่า มันบินไม่ได้นะครับ ผมบอกตรงนี้ไว้ก่อน คือมันเป็นเครื่องบินเพิ่มระยะอย่างเดียวนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลย คือเพิ่มระยะยิงของปืนหลักเรือได้อย่างเดียว และอีกอย่างหนึ่งคือตัวเครื่องบินประเภทเนี้ยไม่สามารถ spot ตอร์ปิโดได้นะครับ spot ไม่ได้นะ มันเพิ่มระยะยิงได้อย่างเดียวนะครับ โอเค ต่อมาเนาะ มาดูกันนะครับว่าต่างอะไรกันอีกระหว่าง Black Yamato กับ Yamato นะครับ Black Yamato อยู่ขวา อ่า อยู่ซ้าย Yamato อยู่ขวานะครับ สิ่งที่ต่างกันเนี่ยก็คือเลือดนะครับ ต่างกันประมาณหกร้อยนะครับ และที่เหลือก็คือไม่ต่างกันเลยนะครับ <laughs> แค่แค่นี้เลยนะ ต่างแค่นี้เลยนะครับ ต่างเรื่องสกิลกับเรื่องเลือดเท่านั้นเอง แต่สกิลมันแปลกไปเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นสกิลที่ใหม่มากในตัวเกมนะครับ แต่ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์หลายๆอย่างของลำนี้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เทียบกับชิกิชิมะมันต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเทียบกับชิกิชิมะเนี่ยนะ ยามา Black Yamato กับชิกิชิมะสิ่งที่ต่างกันก็คือตัว อ่า Black Yamato เนี่ย ระยะยิงก็ยังสั้นกว่าชิกิชิมะและรวมถึง damage เนาะ แต่ว่าเรื่องการเลี้ยวจะดีกว่าชิกิชิมะนะครับ เอ เอ ก็จะแย่กว่า ประมาณนี้ละกันนะครับ โดยรวมก็คือค่อนข้างต่างกันอยู่ ทีนี้นะครับ มาดูในส่วนของการอัพสกิลเรือนะครับ กับผู้การ ผู้การอัพตามนี้เลยนะ ถ้ามีผู้การอของตัว Black Yamato นะครับ หรือตัวของยามาโตะต้นฉบับก็ได้อัพตามนี้ไปเลยนะครับ ที่จะมีเปลี่ยนได้ก็คือแถวสี่ถ้าไม่มีผู้การคนนี้นะครับ ถ้าไม่มีผู้การคนนี้แถวสี่ให้เอาอันแรกนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือเป็นตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะ เออ ตามนี้เลย อ๋อ มีเปลี่ยนได้ก็คือแถวแถวสิบแต่แถวสิบอ่ะ เอาอันสองก็ได้หรืออันหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ผิดเนาะ แล้วก็ที่เหลือเอาตามนี้นะครับ Equipment Equipment เนี่ย ช่องแรกอะครับ เลือกได้สามอันเลยนะ คืออันนี้ก็ได้นะครับ หรือเอาหมุนป้อม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือเพิ่มแม่นก็ได้ คือพอ Black Yamato มันไม่มีสกิลเพิ่มความแม่นยำปืนหลัก ปืนมันจะค่อนข้างบานนิดนึง แต่ก็ไม่ได้บานจนน่าเกลียดนะ มันก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าใส่ตัวนี้ก็จะลดการกระจายได้ดีขึ้น แต่ก็ต้องแลกกับป้อมหมุนช้าลงนะครับ ส่วนเอาหมุนป้อมเร็ว ป้อมก็จะหมุนเร็วขึ้น แต่ว่าปืนก็จะบานกว่าคนที่อ่าลำที่ใส่สกิลตัวนี้นะครับ อ่า อันที่สองเนาะ ส่วนเสริมอันที่สองนะครับ ใส่เป็นอันนี้ไปเลยนะครับ ช่องสุดท้ายใส่เป็นตอร์ปิโดละกันนะครับ โอเค สำหรับ Elite Bonus Elite Bonus แนะนำว่าเลือกอันสองนะครับ เพราะการตอมันเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไปเพิ่มมันละ แต่สิ่งที่ควรจะเพิ่มคือลดเวลาโหลดกับการหมุนป้อมปืนอ่าให้เร็วขึ้นอีกดีกว่านะครับ ส่วน Battle Honor ลำนี้ก็คือเป็นเรื่องการยิงซีเรนห้าสิบ ครั้ง ก็ลำนี้ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเทศกาล Black Friday นะครับ ยังอยู่ในเทศกาล Black Friday ซึ่งก็จะมาเร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้เลย ผมบอกแล้วว่ามาเร็วๆนี้นะครับ ไม่เกินสัปดาห์นี้แหละก็จะมาแล้วนะครับสำหรับ Black Yamato เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู gameplay ลำนี้กันนะครับ ว่ามันสนุกยังไงเนาะ คือผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าสกิลตัวเพิ่มระยะยิงของเรือประจันบานนะครับ ของเรือลำนี้นะ ค่อนข้างดี ดีในเรื่องของการยิงเรือที่หลบหลังเขาด้วยค่อนข้างดีเลย เพราะว่าหนึ่งมันจะทำให้เห็นเลยว่าเรือหลังเขาอยู่ใน position ยังไง และทำให้ยิงพวกเรือที่หลบหลังเขาได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยนะครับ อืม โอเคครับ ไปเชิญรับชมในส่วนของการรีวิว Black Yamato กันได้เลยครับผม
総員配置につけ。
気合を入れてけ。皇帝だ。頼りにしてるぞ。味方チームが海域を占拠した。目標発見。急速装填起動。敵に命中。目標を貫通。
魚雷だ。被弾した。攻撃されています。攻撃されて。敵大破。急速装填起動。敵を撃沈。敵魚雷を確認。目標を貫通。被弾した。発進。急速装填起動。見事だ。
目標に着弾。魚雷だ。我々のチームが勝ちそうだ。いいぞ。